โอเค สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาสอนเกี่ยวกับการดูสถิติ Google นะครับ แบบใหม่นะครับ แบบว่าหน้าเดียวเนี่ยรู้ทุกแบบทุกสถิติเลยนะครับ ก็คือมันจะทำให้เราลงสถิติง่าย หรือว่าดูตัวเลขต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ อันดับแรกมาที่กดที่ Google Ads ภาพรวมก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Keyword นะครับ แล้วก็ keyword การค้นหาสำหรับsearch ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนเมาส์มาตรงที่คำว่ารายงานเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าเวลานะครับ แล้วก็ไปวันนะครับ โอเค กดตกลงนะครับ อันนี้มันให้เราแบบว่าอยากจะ add ค่าอะไรเพิ่มไปนะ เราไม่เอานะ เรากดตรงนี้นะครับ เนี่ยเมาส์ผมนะครับ ให้มันปิดไป โอเค ตรงนี้ก็เห็นไหมครับ มันจะบอกเลยว่าวันที่ 11 เนี่ย มีคลิกเท่าไหร่ แสดงผลเท่าไหร่ CTR เท่าไหร่ CPC เฉลี่ยเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การแสดง อะไรเขาเรียกอะไร การแสดงผลในตำแหน่งด้านบนสุดอะไรเงี้ยครับ เห็นไหม มันก็มีบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็มีบอก conversion conversion การดูผ่านอะไรเนี่ย อือฮึ แล้วก็ราคาต่อ 1 conversion อัตรา conversion อะไรเงี้ยครับ ก็มันทำให้เราลงสถิติง่ายนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับวันทงวันที่ได้เลยนะครับ อยากจะดูวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ อยากจะดูแคมเปญไหนแล้วก็มาเลื่อนทางซ้ายเอานะครับ เห็นไหม ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ง่าย นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรงงเนาะ เพราะว่าอันนี้แค่เป็นการให้เราเข้ามาดูแบบง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ